โอเคไหนๆวันนี้นะครับคุณลีนะครับอยากจะเป็นพิธีกรนะครับการเป็นพิธีกรให้ถูกต้องเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคุณจะต้องพูดจาให้มันคล่องแคล่วนะครับผม
อ่ะ ครับ
เออคล่องแคล่ว
เดี๋ยวเราจะมีแบบทดสอบนะครับในการให้ลีฝึกเป็นพิธีกรตามประโยคเหล่านี้แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นด้วยกันทั้งหมดนะครับใครพูดผิดนะครับดื่มน้ำหนึ่งครั้ง
จ้า
เฮ้ย
น้ำมาแล้วนะครับใครพูดผิดดื่มน้ำหนึ่งอึกนะครับคำแรกใครพูดก่อนนะพี่ผี
มา
พี่แจ็คก่อน
มาได้เลยข้อหนึ่งใช่ไหม
นั่นแน่คิดอยู่คิดอยู่นั่นแน่คำถาม
สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแสดสวมส้นสูงสีส้ม
เร็ว
นี่
เอ๊สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแสดสวมส้นสูงสีส้ม
ประโยค
นี่
สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแสดสวมส้นสูงสีส้ม
สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแสดสวมส้นสูงสีส้มเออ
เออต่อไป
หมึกหกเลอะมุงมุงเหอะมุงเหอะ
มึงเหอะมึงเหอะอ่ะ
มุงเหอะ
อ่ะกินกินก่อน
ยอมยอม
อ่ะเอิกนึงหิวน้ำไม่ได้แกล้งผิดหิวน้ำดูออกอันนี้หิวน้ำไปไวๆนะครับห้ามช้า
ครับมา
skill พิธีกรไปลี่
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
เฮ้ยเก่ง
มือหกและมุ้งมุ้งลักมือหมด
อ่าไปเอาน้ำมา
โดนเลยโดนเลย
หมึกหกเริ่มมึงมึงเริ่มหมึกหมด
เอ้ยได้อยู่ไหมได้อันนี้ได้อยู่
ไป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 
ได้ไหม
ให้ให้
ได้ได้ได้ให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 ้
อ่าได้อ่าโอเคเอาต่อเลยพี่แจ็ค
เอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหมู จะรอดอยู่แล้วเชียว
เออ
อ่าที่นี่
เอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสีสีดู
อ่ะดูสีไปดู
อ่าเรียบร้อย
ดูเลยดูเลย
สีอ่ะเลโอไป
เอาหางหมูมาแย่หูหมีเอาหางหมีมาแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
เอาหางหมูไม่แย่หูหมีเอาหางหมีไม่แย่หูหมูหูหมีหูหมีดูสีหมู
เฮ้ย
อ่าโดนแล้ว
เออ มา มาไป
โดนจนได้
มา
จากวัตถุพยานพบขนหมี เอาใหม่ จากวัด
ทำไมอะไรไปกิน
โดน
ทำไม
ไม่อ่านไม่ออกด้วย
เอาไปลี
จากวัตถุพยานพบขนหมีของนางมอยอยู่บนหอยนะ
ไปพี่เลโอ
จากพยานวัตถุพบขนหมีของนางมออยู่บนหอย
จากวัตถุพยาน จากพยานวัตถุอะไรของมึง แหมทำเฟิร์มไปนี่ ทำเฟิร์มแล้วไปเร็ว
ตื่นเต้นไง
แหมจากพยานวัตถุ
ตื่นเต้นไงว่าโดนด้วยไง
จากวัตถุพยานพบขนหมีของนางมอยอยู่บนหอยของนางมี
เฮ้ย
อุ้ย
นี่
คุณไวนะตาสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายพี่แจ็ค
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวเรือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เออ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวเหลือหวีเดียวเที่ยวอยู่ไปเที่ยวอยู่มา
อ่า อ่าไป
โดนโดน
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาฮะไม่แล้วพี่ว่าจะแบบลี
เฮ้ย
ทำเฟิร์ม
เนี่ยเป็นพี่เป็นเป็นพิธีกรเนี่ยต้องแนวไหนแบบลีอ่ะ
แนวไหนพี่แนวไหนเหมาะ
อืม
อ่า อ่า
อ่า
อ๋อ
อสรมิตร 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 อสรมิตร